เอาตัวนี้ก่อนเลยครับ
ตัวนี้ก่อนเนาะ
ราคาไว้เท่าใดครับ
ตัวนี้70,000
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่องวัวไทยพารวยคือเก่าเนาะครับ กะห่างหายกับการถ่ายคลิปขายงัวมื้อนี้ก็มีโอกาส มาถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะครับเปิดราคางัว เจ้าของงัวเพิ่นสิว่าจั่งใดก็ค่อยไปพบเพิ่นเลยเนาะครับ มื้อนี้ก็อยู่บ้าน นนทอง โคกมนนนทองครับ อยู่บ้านโคกมนนนทองตำบลสันป่าตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเนาะครับ สวัสดีครับพ่อ แนะนำตัวหนะครับ
พอมึง
พ่อ
พอดีดอนได้สูง
มื้อนี้มีงัวมาขายจักตัวครับ
งัวมาขาย สี่ตัว
เอาตัวนี้ก่อนเลยครับ
ตัวนี้ก่อนเนาะ
ราคาไว้เท่าใดครับ
ตัวนี้70,000
อันนี้70,000ต่อรองได้บ่ครับ
ได้อยู่
70,000ครับ
ได้น้อยๆทับแล้วนี่นะตัวทับพอมันลูกมันน่ะ
ทับได้จักเดือนแล้วครับ
ทับไปเยอะ2 เดือน
ทับหลอดหรือทับโตครับพ่อ
ทับหลอด
ทับหลอดเนาะครับได้2 เดือน นี่ครับ หัวงามๆ มันเคยมีลูกมาจากตัวหรอครับพ่อ
สาม
เคยมี3 ตัว
สี่ตัวนี้ละ
ตัวซี่นี่สิเข่าท้องนะครับ
ตัวที่ข้าวตอกมันนี่ละ2 เดือน
2 เดือนครับ ถ้าใครอยากได้ก็ โทรมาเบอร์ใต้ลิงก์เนาะครับเดี๋ยวสิทิมเบอร์ไว้ให้ครับ70,000สวยๆงามๆลูกที่4กำลังสิได้ครับ ไปตัว ได้ต่อครับพ่อ มาตัวนี้ แม่ลูก
แม่ลูก
โค้มหนึ่งครับแม่ลูกนี่
ครับรอดแล้วนี่ตัวนี้
ตัวนี้ก็ทับแล้วแม่นบ่ครับพ่อ
ครับแล้ว
ทับใส่หยังครับ
พริกแดงอ้วกตองเก้า
ตองเก้าเนาะ
ตัวนี้ตองเก้า
ทับติดไปครับ
โอ้ย ที่ออกเดือนอันตุลานี่
ออกเดือนตุลาเนาะครับ ราคาว่าเท่าใดครับ
แม่ลูกนี่130,000มา ตัวรองได้
ขายเป็นโคมเนาะ 130,000ครับ โคมหนึ่ง
แม่น
130,000ครับนี่ ลูกสองที่สิติดท้องแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่ลูกสอง
นี่ลูกสองกำลังติดท้อง อันนี้ลูกสาวครับเพิ่งออก นี่เนาะครับลูกสาวเพิ่น สนใจก็ติดต่อมาได้ครับเบอร์ใต้ลิงก์ โคมหนึ่ง120,000 130,000ครับ บ่ผิด งามๆครับ ไปตัวต่อไป
ให้ลูกมา
นี่
นี่คือคิดมีที่มือแล้ววะ
แม่ บามันขาว หุ่นลูกเพิ่งคลอดได้ จักมือแล้วครับถึงอาทิตย์ไปครับ
ได้20 20มือแล้ว
20 กว่ามือแล้ว ตัวผู้ครับ ผู้น้อย
โอ้ยคักคนแล้วว่าน่าเชื่อ
มันสีแดงได้นะ <laughs> บ่แดง
ขายบ่นี่แม่มันนี่ครับ
แม่ลูกคมนี่ว่าเท่าไหร่
โอ้ยแต่เด็ก
แม่ลูกคมนี่ว่า100,000อะ
100,000ถ้าเพิ่นได้100,000เพิ่นก็ขายครับ
ว้าย
ตัวใหญ่ครับ
ไงหนา
นี่ครับ
บ่มีใคร กินยาเลยว่าต้อง
เอาเบอร์กับสิทิมไว้ใต้ลิงก์นี้เนาะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้สอบถามได้ครับ เอา
หาง
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่อีกเทื่อนึง สวัสดีครับ